สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราก็หยิบน้องๆต้นไม้มาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยค่ะ และน้องต้นไม้ที่เราหยิบมาให้ทุกคนได้ดูกันก็คือต้นที่อยู่ด้านหน้าทุกคนเลย ก็ยังวนเวียนอยู่ที่พืชตระกูลพลูนะคะ เพราะว่าน้องเขาเลี้ยงง่ายมากๆ เหมาะกับมือใหม่ที่อยากปลูกต้นไม้มากๆด้วยนะสำหรับพืชตระกูลพลูเนี่ยต้นไม้ตระกูลพลูเราก็ได้ทำคลิปวิดีโอแยกไว้ต่างหากแล้วนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้เลย และน้องต้นไม้ที่เราหยิบมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเจ้าพลูสนิมนั่นเองค่ะ ซึ่งพลูสนิมเนี่ยถ้าเห็นผ่านๆตาก็จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจใช่ไหมคะทุกคน จะดูว่าใบของเขาเนี่ยก็เป็นใบที่อาจจะไม่ได้ดึงดูดอะไรมากมายเนาะ เอาจริงๆนะอันนี้พูดจากใจจริงๆที่เราเคยเห็นน้องเขากับพลูอื่นๆเนี่ยก็คือจะค่อนข้างที่จะมองข้ามไปเลยนะคะ แต่ว่าพอเราได้มองเขาใกล้ๆเนี่ยค่ะทุกคน ใบของเขาจะมีความเป็นกำมะหยี่สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็ท้องใบของเขาเนี่ยถ้าโดนแดดเพียงพอหรือว่าได้รับแสงสว่างเพียงพอ ท้องใบของเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ ซึ่งทำให้ต้นเนี้ยมันมีเสน่ห์กว่าที่เราเห็นแค่ผ่านตานะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราชอบมากๆ น้องเขาเลื้อยเก่งมากเลยค่ะ จับวางไว้ริมหน้าต่าง หรือว่าจับให้เขารับแสงเขาจะโตเร็วแล้วก็เลื้อยเร็วมากๆ อย่างเจ้าต้นนี้นะคะทุกคนต้นนี้ก็คือเราเลี้ยงไว้ในห้องนอนนะ เขาไม่ค่อยได้รับแสงเลยนะ แต่ก็เลื้อยยาวเฟื้อยเลยค่ะ เจ้าต้นนี้เราก็จับเขาวางไว้ในชั้นวางต้นไม้ชั้นบนสุดเลย เพื่อให้เขาปล่อยเลื้อยลงมาแบบสวยๆ แต่ว่าต้นนี้เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้รับแสงนะคะ ใบของเขาก็จะยังคงเป็นใบที่เป็นกำมะหยี่อยู่นั่นแหละ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ แต่ว่าท้องใบของเขาอะค่ะ จะมีความเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าช่วงไหนที่จับน้องเขารับแสงเนี่ย เขาก็จะมีความเป็นสีแดงเลือดหมู เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าได้รับแสงแบบเพียงพอเลย สำหรับใครที่ชอบไม้เลื้อยให้เขาเลื้อยสวยๆเนี่ย เจ้าพลูสนิมเป็นต้นที่เราแนะนำเลยนะคะ นอกจากจะเลี้ยงในวัสดุปลูกได้แล้วนะ ก็ยังสามารถจับเลี้ยงเอาไว้ในน้ำแบบนี้ได้ด้วย ก็ใส่ขวดแบบเก๋ๆสวยๆไปเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือเขาอยู่ในน้ำได้นานมากๆ แล้วก็เติบโตในน้ำได้ด้วย เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากเลี้ยงต้นไม้ในน้ำเลยค่ะ สำหรับเรื่องของวัสดุปลูกนะคะอันนี้ตั้งแต่ที่เราได้มานะ เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องเขาเลยนะ ซึ่งมันเป็นวัสดุปลูกเดิมจากที่เราได้มาที่ร้านต้นไม้นะคะ ซึ่งที่ร้านต้นไม้เนี่ยค่ะ เขาก็จะใช้วัสดุปลูกที่ค่อนข้างมีความโปร่งพอสมควรเลย ก็คือเขาจะใช้กาบมะพร้าวเป็นแบบสับเล็กๆอะค่ะ ผสมกับดินผสมใบไม้ผุอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่สัดส่วนที่เยอะมากๆเลยที่เราเห็นนะ ก็คือใช้กาบมะพร้าวซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เขาจะได้รับสารอาหารเพียงพอหรือเปล่า ก็คือได้รับอย่างเพียงพอแน่นอนนะคะ เพราะว่าเจ้าต้นนี้เราเติมเม็ด popper ไปด้วย ซึ่งเป็นเม็ดดินเผา พอเขาจะค่อยๆละลายแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะปล่อยสารอาหารที่จำเป็นที่มีประโยชน์กับต้นไม้ของเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้ปุ๋ยออสโมโคสในการที่จะช่วยเสริมอาหารให้น้องเขาด้วยนะคะ ก็ทำให้น้องเขาเนี่ยเลื้อยเก่งมากๆเลยค่ะทุกคน กระถางที่เราเลือกใช้แล้วก็จะเลือกใช้กระถางสานแบบนี้นะคะ ก็ทำให้น้องเขาดูมีความละมุนมากขึ้น แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้นด้วย แต่ว่าเรื่องของกระถางก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนเลยนะคะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ส่วนต้นที่เลี้ยงในน้ำกับต้นที่อยู่ด้านข้างที่เราปักชำไว้นะคะ บอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเลี้ยงน้องเขาในน้ำนะ เราอยากเลี้ยงน้องเขาในวัสดุปลูกมากกว่า เพราะว่าการเลี้ยงไว้ในวัสดุปลูกเนี่ยทำให้เขาเติบโตได้ดีกว่าการปลูกไว้ในน้ำ แต่ว่าต้นนี้ก็ทำให้เราเกินคาดมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่จับน้องเขาจุ่มน้ำเนี่ยก็มีรากยาวเฟื้อยเลยค่ะ แล้วก็แตกยอดอ่อนเก่งมากๆ เริ่มเลื้อยยาวมากกว่าเดิมอีกนะคะ มาเล่าให้ฟังก่อนว่าที่มาที่ไปที่เราต้องจับน้องเขาเลี้ยงในน้ำแล้วก็ต้องจับมาปักชำแบบนี้ อยากบอกว่าเป็นต้นแรกที่เราจับปักชำเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยเนาะ มีช่วงหนึ่งที่มดนะคะเข้ามาบุกห้องนอนของเรานะ เราก็เลยใช้น้ำส้มควันไม้แบบไม่ได้ผสมน้ำอะค่ะทุกคน เทไปที่วัสดุปลูกของเขาเลย แต่ว่าเราเลือกใช้แค่ต้นนี้ต้นเดียว เพราะฉะนั้นต้นอื่นๆในห้องนอนของเราก็ยังอยู่รอดอยู่นะคะ ผ่านไปไม่กี่วันค่ะ ประมาณ 3-4 วัน เราก็เริ่มสังเกตว่าตรงบริเวณรากของเขาเนี่ยเริ่มมีความแห้งกรอบ แล้วเราก็คิดแล้วว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ย ส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็ต้องค่อยๆแห้งแล้วก็ค่อยๆตายไปแน่ๆเลย เราก็เลยไปหาข้อมูลว่าจะทำยังไงที่จะช่วยกู้ชีวิตของน้องเขาได้ จนในที่สุดนะคะก็ตัดสินใจค่ะ ตัดน้องเขามาลองแช่ไว้จุ่มน้ำไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลองปักชำ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าต้นนี้เป็นต้นแรกที่เราเริ่มปักชำเลยนะทุกคน เราก็ยังเป็นมือใหม่ที่เลี้ยงต้นไม้อยู่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีความมั่นใจที่จะปักชำน้องเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ก่อนดีกว่า ต้นที่เลี้ยงในน้ำเนี่ยค่ะ วิธีการดูแลก็ง่ายมากๆ ก็เหมือนกับต้นไม้ที่เราเลี้ยงใน ในน้ำทุกๆต้นในห้องนอนของเราเลยนะคะแล้วก็จะหมั่นเปลี่ยนน้ำทุกๆ1สัปดาห์เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงเขาเข้ามาวางไข่เนาะแล้วก็เป็นการทำความสะอาดน้ำให้มีความสะอาดด้วยเพราะว่าถ้าทุกคนเห็นเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีพวกรากที่อาจจะเปื่อยยุ่ยนิดนึงนะคะมาผสมอยู่ในน้ำแบบนี้เราก็เทน้ำทิ้งเพื่อที่จะให้เขาได้รับน้ำสะอาดส่วนอาหารเสริมเราก็จะใช้อาหารเสริมที่เป็นปุ๋ยแบบน้ำค่ะใส่เข้าไปในนี้ในสัดส่วนที่ไม่ต้องเยอะมากนะคะก็กะๆเอาไม่ได้มีอะไรตายตัวค่ะ น้องเขาก็เลื้อยสวยแบบนี้เลย ส่วนต้นที่ปักชำเนี่ยเราก็ปักชำมาได้สักประมาณ1เดือนได้แล้วนะคะทุกคนหรืออาจจะเดือนกว่าๆด้วยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการปักชำแล้วก็การอบเอาไว้ในถุงแบบนี้ค่ะสามารถทำได้แค่เวลาสั้นๆก็คือ2สัปดาห์ก็อาจจะเอาน้องเขาออกมาได้แล้วนะแต่ว่าเราลองสังเกตแล้วเนี่ยคือน้องเขาอะเวลาปักชำเสร็จใช่ไหมแดดมันก็จะไม่ได้ส่องถึงอะค่ะเราก็เลยไม่ค่อยมั่นใจที่จะเอาน้องเขาออกมาก่อนก็เลยปักชำใช้เวลาปักชำนานนิดนึงนะคะก็คือประมาณ1เดือนหรือว่า1เดือนหน่อยๆประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะเปิดถุงอบที่เราอบน้องเขาพร้อมทุกคนเลยนะ เราพามาดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคนนี้เป็นการเปิดถุงแบบจริงจังครั้งแรกนะ วัสดุปลูกที่เราใช้ในการปักชำแล้วก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวก่อนที่จะนำขุยมะพร้าวเข้ามาใส่กระถางแล้วก็จับน้องเขาปักไว้เนี่ยค่ะก็คือว่าเราก็ต้องแช่น้ำให้ขุยมะพร้าวมีความอุ้มน้ำก่อนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะแนะนำว่าให้แช่ข้ามคืนเนาะแต่ว่าเราก็ค่อนข้างใจร้อนเพราะว่าน้องเขาเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะ แค่แช่น้ำไว้ประมาณ1ชั่วโมงแค่นั้นเองแล้วก็เอามาใส่กระถางแบบนี้ค่ะแล้วก็ตำแหน่งที่เราจะ ตัดน้องเขาอ่ะทุกคนก็คือจะเป็น ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะคะเห็นไหมเขาจะมีตุ่มรากเล็กๆอยู่นะคะเราก็ตัดห่างจากตุ่มรากตรงเนี้ย ไปประมาณ1หรือ2เซนหรือ1นิ้วก็ได้นะก็ไม่ผิดก็กะกะเอานะคะเสร็จปุ๊บเขาจะมีใบตรงนี้ใช่ปะเราสามารถ ดึงใบเด็ดใบตรงนี้ออกไปเลยนะคะแล้วก็ใช้วิธีการปักลงไปใน เจ้า ขุยมะพร้าวในลักษณะแบบนี้นะคะเวลาตัดเนี่ยแนะนำให้ตัดในลักษณะเฉียงประมาณ45องศา นะคะ เจ้าต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน จะเห็นว่าน้องเขาเนี่ย จะอยู่เป็นพุ่มมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากระถางหนึ่งอะค่ะเราปักเขากี่ต้นนะ อันนี้เราก็ปักเขาประมาณ3ต้นแบบนี้นะคะอันนี้เป็น กิ่งที่1 2แล้วก็ 3 ตรงนี้เลย เวลาประมาณ 2 สัปดาห์เราก็มาดูเขาอีกทีนะคะ เปิดถุงดูอีกทีนึงว่า วัสดุปลูกเริ่มแห้งหรือยัง หรือว่าจะใช้วิธีการยกก็ได้ ถ้ายกแล้ววัสดุปลูกมันเริ่มแบบแห้งแล้วก็กระถางเริ่มเบา แล้วก็เปิดเติมน้ำได้ แล้วก็ปิดถุงไว้แบบเดิมเลย 2 ต้นนี้ค่ะที่เราเช็คดูก็คือเขายังไม่มีรากนะคะ ยังไม่มีรากโผล่มา แต่ว่า เคยได้ความรู้จากแม่ค้าที่เขาขายให้เราเนาะ เขาก็บอกว่าจะรู้ว่าต้นไม้เนี่ย เขาเติบโตเริ่มมีรากแล้วเนี่ยก็ให้สังเกตว่าเขาเริ่มแตกยอดอ่อน มันก็จะสัมพันธ์กับการที่เขาจะค่อยๆมีรากเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็มียอดอ่อนแล้วทั้ง2ต้นเลย มียอดอ่อนเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งแหละว่าน้องเขาเริ่มมีรากมากขึ้นนะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่า รากของเขาเนี่ยค่ะ ให้ดูต้นนี้ จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการ เร่งให้รากเขาเยอะๆเนี่ย การใช้วิธีการปักชำพร้อมไปกับการอบอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ย ก็จะเป็นวิธีที่ work มากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะขยายพันธุ์พลูสนิมค่ะ ส่วนความลึกเวลาปักลงไปนะคะ ก็เอาให้ลึกแบบที่ น้องเขาไม่ร่วงลงมาจากวัสดุปลูกแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ สำหรับเจ้าสองต้นนี้ก็คิดว่าเอาน้องเขาออกมาจากถุงได้แล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหากระถางสวยๆมาใส่ให้น้องเขาด้วย ลองดูนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่เริ่มปลูกต้นไม้หรือว่ามือใหม่ที่อยากลองปักชำเนี่ย แนะนำพลูสนิมเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเคยปักชำต้นไม้ครั้งแรกเลยนะทุกคน น้องเขาก็รอดแล้วก็แตกยอดอ่อนมาแบบ นี้เลย เยอะมากๆด้วย แถมวิธีนี้ทำให้รากของเขาออกมาเยอะมากด้วยนะคะ การปักชำพลูสนิมก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากลองปักชำต้นไม้อื่นๆในห้องนอนของเราที่เริ่มเลื้อยแล้วก็ เริ่มที่จะมีรากเยอะๆแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการที่เราได้ก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างที่เราไม่มีความมั่นใจเลยว่าเราจะทำได้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วถ้าเราก้าวผ่านความกลัวความกังวลแล้วลงมือทำลองดูสักตั้งซิว่าจะทำได้ไหม มันก็ทำให้เราเห็นว่าตัวเราก็ทำได้นะ แม้ว่าเราจะเลี้ยงต้นไม้อาจจะไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เพิ่งเคยปักชำครั้งแรก แต่ว่าในครั้งแรกก็ได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยนะคะทุกคน จริงๆแล้วการปลูกต้นไม้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะเราก็เข้าใจมาตลอดว่าเราเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่เก่งปลูกอะไรก็ตาย แต่ว่าพอผ่านไปปีกว่าๆนี่ค่ะทุกคน มันคือการเรียนรู้มากกว่านะ เราอาจจะใช้วิธีการดูแลเขาไม่แมทกับลักษณะของเขาเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเราได้เรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆสังเกต ค่อยๆดูว่าน้องเขาชอบอะไรแบบไหนเนี่ย ก็จะทำให้เราเป็นคนที่เลี้ยงต้นไม้ได้เก่งมากขึ้นค่ะ พอเราเลี้ยงต้นที่1รอด ต้นที่2 3 4 ก็จะตามมาเรื่อยๆเลยสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้นะคะทุกคน วันนี้เราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่น้องๆต้นไม้ที่เราปักชำเขารอด แล้วก็แตกยอดอ่อนมาด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้รับความรู้จากคอนเทนต์นี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครลองเลี้ยงน้องพลูสนิมวิธีไหนบ้างก็เอามาแลกเปลี่ยนเราได้เลยนะ และสำหรับใครที่อยากให้เราลองทำคอนเทนต์แบบไหน อยากดูน้องๆต้นไม้แบบไหน หรือว่าดูวิธีปลูกต้นไม้น้องๆต้นไม้ต้นไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคย ขออีกนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย